อันยอนยอนครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็โคยี่ผมพร้อมแล้วนะครับสี่หกบวกสิบแล้วนะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยผมเปิดไอแพ็คเนี้ยนะครับ เอ่อไอเนี้ยไอที่บอกรวมแทโอเนี่ยแพ็กเกจ hard นะครับมันมีอาณาจักรเทราอยู่อันนี้ตอนแรกผมก็มึนนะครับไปเปิดไอแพ็คปกตินะครับคือไอแพ็คเทราเนี่ยมันจะไม่เพิ่ม rate ยอนฮีอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่า โอกาสได้เอ่อโคอี้เนี่ยมันเยอะกว่านะครับอันนั้นถึงจะไม่มี rate เนี่ยมาเปิดสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจะมีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับผมก็เปิดไปแพ็คเดียวได้เลยนะโอ้โหโชคดีแบบไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเลยได้มีโอกาสมาเอ่อเขาเรียกว่าไงทำคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้เร็วกว่าปกตินะไม่งั้นนี่ถ้าเกิดต้องรอแบบบาริสต้านี่คงจะยาวนะฮะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่า เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจัดทีมอะไรมานะครับมันจะไม่ใช่ทีมถึกด้วยซ้ำมันเป็นทีมกึ่ง speed กึ่งผสมนะครับมันไม่ใช่มีตัวไม่ใช่ speed อยู่สองตัวคือคริสกับโคอี้นั่นเองเอ่อ passive เนี่ยจัดแบบถึกนะเพราะว่าคริสจะอึดขึ้นนิดนึงนะครับเออไม่มีอะไรมากเลยเพื่อให้คริสอยู่นานที่สุดนะครับ damage มันพอนะครับจากการ buff ของยอนฮีแล้วก็รินนะครับเอ่อโคอี้เนี่ยค่อนข้างจะแรงพอสมควรอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามตัวหลังเวลาโดนล็อกสามเป้าเนี่ยโคอี้กับคริสจะไม่โดนดังนั้นเนี่ยแจกสถานะแจกถลุงเกาะกันอย่างเมามันนะครับอันนี้คือแผนที่เราใช้ในวันนี้นั่นเอง เดี๋ยวตอนท้ายจะมีอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่ายังไงตอนนี้ขอดูของก่อนละกันโคอี้เนี่ยจะเป็นสองจุดอ่อนนะครับแล้วก็สองเลือดประดับเนี่ยจะเป็นเลือดนะครับกับสถานะหนึ่งอัน ส่วน gem นะครับจะเป็น critical damage นะครับจุดอ่อนแล้วก็บล็อกนั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปลุยกันเลยดีกว่า นะฮะผมบอกแล้วผมชอบทีมนี้มากนะ <laughs> แบบว่า love love สุดๆ
ได้โปรดมอบความสงบสุขให้แก่
เราจะเน้นเราเรียกว่าทีมเวทสถานะดีกว่านะครับ จะบอกว่าทีมถึกก็คงไม่ใช่ เอาละครับเราเจอทีมถึกนะครับ
ตายแล้ว
มา ขอมือหน่อย one step two step หมุน
เออ one step two step หมุนนะครับเอาละครับเอาล้าง buff ของมิโฮะเกือบหมดแล้วนะครับเอาโอเค counter dead ไปแล้วครับ และยอนฮีครับ จะเร่ง turn ไป และถลุงเกาะด้วยนะครับ เราไม่เน้น damage นะครับเราเน้น damage จากสถานะล้วนๆ ข้อเสียคือนะครับอย่างก้าเนี่ยจะไม่มีการสถานะแล้วเนี่ยต้องมาลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมติดตาบอดละ ช่วงนี้มันจะมีหน่วงนิดนึงนะครับเวลาโคอี้จะออก skill เนี่ยมันจะ lag ๆหน่อยนะครับอ่าเพิ่ม cooldown นะครับแต่ว่าโอ้ แย่นิดนึงนะฮะเขาออก skill พอดี โอเค dead พอดีนะครับ อ้าวคิดติดสถานะนั้นไม่เป็นไรครับยังมีลินอยู่
เมนูประจำวันนี้คือ อืม เกินไปแล้วนะ
โอเค buff นะครับโอ้แต่มีโฮถลุงพอดี <laughs> จริงๆน่าจะโดนถลุงไปก่อนนะแล้วค่อยใส่ buff น่าจะดีกว่านะครับโอเคได้สองตัวละ แล้วเราก็ โอเคใช้ก้าอัดไปนะครับได้บาริสต้ามาอีกตัวหนึ่ง โอเคคราวนี้จะเหลือพี่คิดละที่ป่วนๆหน่อยนะก็ปวดหัวกันนิดนึงนะครับคริสกับอีวาน โอเค สองพัน นะครับ เคาน์เตอร์ไปครับติด dead ละโอเคอีวาติด dead ไปก็โอเคแล้วนะฮะ เราเน้นสถานะนะทีนี้ผมบอกเลยประดับสถานะสำคัญมากเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในท้ายคลิปนะครับ
หนวกหูจัง
รับไปซะ จุดจบของเจ้า
โอเคครับคริสเขาไป undead ละโอเคอยากออกเร่ง turn จังเลยยองยอนแหม
อยากเล่นด้วยนะแต่มันคือเวลานอน
นิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร โอเคครับเราได้ยูริมา
น่ารำคาญ
ยังดีนะยอนไม่ตายไม่งั้นอีวาแม่งฮิวสนุกเลย
มาขอมือหน่อย one step
โอเคเราใส่สถานะเขาดูซิว่าติดไหม stun โอ้โหนี่ไงคือต้องบอกก่อนว่า stun โคอี้เนี่ยมันสุดยอดเลยนะท่านผู้ชม แบบติดเยอะแบบ เยอะเวอร์เวอร์อ่ะเออ ลดเคาน์เตอร์อย่างหนึ่งนะเนี่ยดูดิแล้วลินมันเป็นตัวที่ติดสถานะเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเคาน์เตอร์ไปปุ๊บติดทั้งตาบอดติดทั้ง dead นะฮะ โอเคอันนี้จะทีมถึกนะครับ ทีมนี้มันเป็นข้อดีมันเป็นทีมผสมนะครับ passive ถึกแต่ทีมกึ่งกึ่ง speed นะครับมีตัวถึกอยู่แค่สองตัวนะฮะ เป็นทีมใหม่ที่เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะบ้านเรายังไม่จัดกันแบบนี้นะครับจะเป็นแบบการจัดแบบเอ่อเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับก็คืออุ๊ยแอดออฟทีวีโยโย่ว่ะ ไอ้ <laughs> เพิ่งเจอกันใน stream เมื่อกี้กลับบ้านก็เจอกันแล้ว อือหือนี่ตัวจริงหรือเปล่า โอ้ยอนสี่สี่ตัวจริงแน่นอน มาว่ะ มาดูกันนะ <laughs> โอ้ยคลิปนี้โชคดีเจอพี่ออฟพอดีอื้อนี่สะท้อนไป
มาขอมือหน่อย one step
เอาละครับ ล้างสถานการสถานะหมดแน่นอนครับหมดหมดอันนี้หมดชัวร์ปึ้งปึ้งปึ้งอ๋อไม่หมดเว้ยอีกหน่อยนึงนะครับ
หมุน
มองเห็นความ
ก็แต่พริบหมดละ
ของเธอ
โอเคคิดเห็นไหมคือ passive ถึกเลยยังรอดอยู่แจก dead ได้หนึ่งที แล้วก็จัดไปครับ เพิ่ม cooldown นะฮะติดมึนไปแล้วมิโฮะไม่ได้ถุงลงเกาะแน่นอนและยอนทีผมออกต่อเลยนะฮะ
แต่มันคือเวลานอน
บึ้มบึ้มบึ้ม โอ้โหเหลือเดลแล้วล่ะ
ไม่หรอก
โหคิดถึงกับเลือดเต็มและสับซ้ำเข้าไปครับเหลือพิก้าแล้ว ถ้าผมแพ้กล้าตัวเดียวมันคงจะไม่ใช่หรอกนะ ตีไม่เข้าแล้วไงเหลือตัวเดียวเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่ายำใน stream ของ Official Page แล้วกลับมายำที่บ้านต่อมีความฟินเหลือเกินอืม <laughs>
เมนูประจำวันนี้คือ
พี่ออฟคือทีม speed meta นะครับดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันสู้ได้ทั้งทีม speed ทีมถึกนะฮะโชคดีนะเนี่ยที่ออกแบบ มาอัดคลิปนี้นะครับแล้วก็เจอทั้งสองทีมทั้งสองแบบนะฮะถือว่าดีมากเลย
มาขอมือหน่อย one step two step หมุน
stun หรือเปล่า เรียบร้อยครับจบเลยเห็นไหมชนะเหลือห้าตัวเลย <laughs>
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
เก่งไหมทีมนี้ ไม่ต้องใช้อีวานนะครับไม่ต้องใช้ อีวานเนี่ยการยกโล่เนี่ยมันจะเสียจังหวะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ skill stun เนี่ยเสียจังหวะเหมือนกันแม้ว่าจะถึกขึ้นก็จริงแต่ว่าเราเสีย
มอบความสงบสุข
turn เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยแลกไปเลยดีกว่า
น่ารำคาญ
เนี่ยเห็นไหมสับกับเราสับสองนะครับ
น่ารำคาญ
ยมทูต จงมาจุติ
แต่ข้อเสียคืออย่างเงี้ยเราจะโดนใบได้นะครับไอตัวที่ไม่มีการสถานะเช่นเห็นไหมเดโลกับคิดโดนไปแต่ไม่เป็นไรครับเราก็เคาน์เตอร์ไป
ตายแล้ว
มา ขอมือหน่อย one step two step
อ่า นี่แหละ one step two step นะครับปึ้งไป
หมุน
stun ละเดโลเห็นไหม
อยากเล่นด้วย
เราเน้นถลุงเอาสถานะเรื่อยๆนะครับ
เวลานอน
แผนเราไม่มีอะไรมากเราคือทีมสถานะนะฮะ เห็นไหมยอนตาบอด โอ้ยเกลียดบทพากย์อันนี้จริงๆ ท่าทีที่จริงจังโอมาเธอ ไม่เป็นไรครับ เนี่ยเราก็สามเป้ามันจะโดนสามสองสามตัวหลังเนี่ยนะฮะซึ่ง เนี่ยคิดก็จะไม่โดนด้วยนะฮะ เนี่ยเราเคาน์เตอร์ไป โอเคสับใครไปหนึ่งทีนะครับเดทไป โดนเคาน์เตอร์ไปหนึ่งแต่ไม่เป็นไร
ไปเรียนรู้วิธีทักทาย
โอเคแล้วเขาจะข่วนเราสามตัวนะครับคราวนี้โคอี้น่าจะได้ออก skill นะอีก skill หนึ่งนะครับ โอเค
จงสัมผัส
อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรคิดออกก็โอเคนะครับได้หนึ่งตัวและสับเดลเนี่ยเดทสี่ตัวละ
รับไปซะ
บอกว่ายอนตายไหมเนี่ยยอนน่าจะตายก่อนแฮะ
จุดจบของเจ้า
อ้าวตายหมดเลย
ได้หรอก
แก้แค้นแก
ไม่ได้หรอก
ด้วยแสง
ว่าอันนี้แย่ครับอันนี้พลาดไปหน่อยตรงที่ว่าเรา เขาเรียกว่าไง เอ่อต้องบอกว่าอะไรดี
ฉันมอง
ต้องบอกว่าจังหวะมันไม่ดีนะ คือก้ามันทะลุในจังหวะที่เราตายพอดีอ่ะ อืม อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับคือมันไม่ได้ชนะรวดนะครับแต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ดีไหมก็ค่อนข้างจะโอเคเออ พูดอย่างนี้ดีกว่า สุดท้ายแล้วนะครับลำดับการออก skill ยังมีผลอยู่นะ ถ้าออก skill ดีเคาน์เตอร์ติดสถานะเยอะมันก็โอเคอย่างเงี้ยอัดเข้าไปสองฮิตนะครับ
ไปเรียนรู้วิธีทักทายมาสมัย
อ่าครับมีโฮออกก่อนนะครับ อ่าเคาน์เตอร์ไปปึ้งอ่าการสถานะหายไปหนึ่งโอเคเราแจก dead อีกนะครับการสถานะเกือบหมดละ
จงมาจุติ
โอเค โอเคเคาน์เตอร์ไปนะครับ
มา ขอมือหน่อย
และใส่
one step
ใส่ยัด stun ครับจะจะโดนหรือเปล่า
two step หมุน
ปึ้งปึ้ง อ่าได้สามตัวนะครับ โอ้โหสวยอะแบบสามตัว อืม
จบ
อยากเล่นด้วย
อ่าฮะ
มันคือเวลานอน
ตอนนี้เป็นน้องย้อนอือ ไหม้หน้าไหม้กันหมดอะปกติไม่ค่อยได้เห็นไหม้เท่าไหร่นะครับ เคาน์เตอร์หรือเปล่า เคาน์เตอร์แน่นอนโอ้โหบอดไปแล้วไอ้ก้าโดนเดทซ้ำเข้าไปอีกอืม อุ้ยมีโคอีกตัว โดนหรือเปล่าเนี่ยฮะตาบอดอย่างนี้เนี่ย โอ้โหตาบอดก็มิดรัวๆดิพี่แล้วโดนเคาน์เตอร์ด้วยไหมเนี่ย ปุ้ง นึกว่าติดเดท จัดไปครับขี้ร้อยปังปังปัง โอ้โห และซ้ำเข้าไปอีกทีนึง น้องลิน จัดมันบอกว่ากูกลับมาอยู่ใน meta อัพ แบกเลย ไม่เป็นไรน้องโคอี้จัดให้และใส่เกาะกันซะหน่อย
เมนูประจำวันนี้คือ
เมนูประจำวันนี้คือ เกินไปแล้วนะ อะไรอะก้า ไม่น่าใช่มั้งแบบนี้เนี่ยอุ้ยตายแล้วไม่โดนโดนเคาน์เตอร์ตายไหมนั่นน่ะตาย <laughs> เจ๋งไหมเจ๋งไหมก็มีแพ้มีชนะบ้างนะอย่างที่บอกคือ เราเล่นสถานะนั้นเนี่ยมันก็มีดวงมาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดประดับสถานะไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อย่างเงี้ยถลุงเกาะไม่ทันสถานะติดช้าไปก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ
เอาไว้ไหม
แต่ถ้าถลุงได้แบบนี้เนี่ยมันก็จะ perfect นะฮะ อืม โหพี่ก้ามาถึงโดนมึนเลยเว้ย
แต่มันคือเวลานอน น่ารำคาญ
โอเค ดีเลยครับขีร้อยถลุงก่อนแม่นมาก และนี่ไงครับเราเพิ่ม cooldown ได้ skill ต่อเลยและถลุงเกาะต่อหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วอ่ะท่านผู้ชมดูดิสอง skill คือหมดแล้วอ่ะ ช่วงนี้มันเกมมันจะมีหน่วงๆนิดนึงนะครับผมแจ้งเข้าไปแล้วว่ามีเอ่อเหมือน bug หน่วงๆนิดนึง ดูดิออกสาม skill ต่อเนื่องจบเลย <laughs> เหลือไอ้ก้าตัวเดียว
จุดจบของ
แต่ยอนฮีเขายังไม่แก้เซ็นเซอร์นะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ด้วยแสงแห่งเกียรติ
เป็นไงคือถ้าจังหวะมันพอดีนะสาม skill ต่อเนื่องนะครับยี่สิบวิเนี่ยมีโอกาสออกสาม skill ได้เลยถ้าเกิดเราไม่ออกตี speed มากจนเกินไปนะ เจ๋งป่ะโดนเปิดก่อนโดนออก skill ก่อนแต่ว่าพลิกได้นะครับถ้าโคอี้ออก skill นะได้ skill ต่อที สองสาม skill เลยพลิกได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวไปนะครับ
หัวหน้าฉันเก่งใช่ไหมล่ะ
ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ แต่ข้อเสียอย่างเงี้ย โอ้ดีนะไม่โดนเดสสองทีติดนะครับ อุ้ยแล้วมันไปตียอน โอ้ยมันติด speed รัวมาก ผมยังเซ็งๆอยู่นะคือโคอี้เนี่ยผมใส่จุดอ่อนเยอะมากเลยนะแต่แบบบางทีมันก็ไม่ออกนะ งงเหมือนกัน
ไปเรียนรู้วิธีทักทายมาสมัย
เอาละครับโดนเพิ่ม cooldown ไปก็โอเคอันนี้โคอี้ผมน่าจะได้ออกแล้วล่ะนะ เป็นการเป็นเรื่องที่ดีนะ อุ้ยอุ้ยอ้าว แล้วพี่คิดกูฟิตซะงั้นงงว่ะคือคิดนี่ไม่ใส่จุดอ่อนเลยนะ
ไปเลย
แต่แบบ what
เจ้าทำได้
อ่าน้องยอนผมตายก่อนซวยละ
ข้าจะให้รางวัล
เนี่ยถ้าลำดับ skill ออกไม่ดีอย่างเงี้ยก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
มาขอมือหน่อย one step two step
one step two step ปึ้งปึ้งอุ้ย
หมุน
stun ว่ะแกโอ้โหอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอเคครับเดนโรนมามุดไข่ไปแล้วฮะ ขอเพิ่ม cooldown ได้ไหม เจ๋งมากน้องแมวต้องอย่างนี้
ขยะน่ะ ต้อง
บึ้มโอ้โห แต่โดนเคาน์เตอร์เจ็บเลยหน้าสั่นหน้าสั่น เอาความมืดไปกินแล้วกันอืมได้มาอีกตัวหนึ่งพี่เดียวเกาะเหลืออีกหนึ่งทีน้องยอนก็ bye bye เอ้ยเหลือไอ้ก้าแล้วไง ไอ้ก้าอีกแล้วมันเอาเรา turn หมดเร็วจังวะอ๋อเพราะไอ้ไอ้ก้าเราก็ติดชาเหมือนกัน โอ้โหดีนะพี่คิดไม่ติดพี่คิดเคาน์เตอร์ได้ไหม โอ้โห สวยงามและใส่เกาะกันอีกหน่อยนึง
เมนูประจำวันนี้คือ อืม เกินไปแล้วนะ
ไม่กลัวแน่นอนเพราะโคอี้ผม skill พร้อมแล้วนะครับคิดเคาน์เตอร์หนึ่งทีป้างเอ้าสองเดทจบเลย <laughs> เป็นไงอ๋อโหดมาก เป็นทีมที่แบบเขาเรียกว่าไงอะ เหมือนเอาก้ามายืนรับ skill อะพูดอย่างนี้เลยนะคือเอามันมาล่อตีนนะครับหน้าที่ของมันมีอย่างเดียวนะครับจงหลบให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้นะครับอยู่ให้นานที่สุดแค่นั้นแหละนะครับไม่ต้องออก skill ใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าให้น้องโคอี้เป็นคนรับหน้าที่เนี่ยจะดีกว่านะ
น่ารำคาญหมุนติ้วติ้ว
เนี่ยเอาละเปิดด้วยเพิ่ม cooldown อย่างนี้สวยครับ และยอนฮียิงเลเซอร์ต่อสรุปกอหมดเกลี้ยงแน่นอนสอง skill ก็ครบแล้วครับ ไม่เหลือนะครับสำหรับคายและเดโลน และ skill ที่สามต่อเลยครับระเบิดน้องยอนต่อ <laughs> ไม่ต้องเล่น <laughs> สาม skill ติด
รับไปซะ จุดจบของเจ้า
และเคาน์เตอร์ไปอีกการสถานะหมดแล้วอุ้ยพี่คิดล้มเลย
รับไปซะ
เอาละกล้าเราออกบ้างน้องยอนก็ bye bye แล้วสิอย่างนี้อือ เดี๋ยวพี่ก้าเขาแล้วครับเกาะก็หมดแล้วด้วย โคอี้เห็นไหมใส่บล็อกมาก็ดีเห็นไหมครับ เห็นไหมติดบล็อกนี่แทบไม่ลดเลย เคาน์เตอร์ไปติดบอร์ดจบแล้วฮะ
มาขอมือหน่อย one step
จบด้วย
two step
น้องโคอี้ยังไงก็ติด
หมุน
stun แน่ๆ โอ้โหไม่ต้องติด stun ครับตายเลย แจ่มไหม สุดยอดไปเลยไหม
เอ๊ะ
ก็ถือว่าเป็น
อันสงบ
ที่แบบโคตรสะใจเลยโว้ยนะฮะ <laughs> แม้ว่ามันจะไม่ใช่ทีมถึกแบบโดยตรงตรงนะครับ แต่ว่ามันเป็นทีมที่ เอ่อเจ๋งโคตร ผมขึ้น สี่พันสามร้อย โดยการที่ผมเขาเรียกว่าไอ้สี่พันหกร้อยเนี่ย จาก สี่พันห้าร้อยมา สี่พันหกร้อย แพ้ครั้งเดียวนี่คือสุดยอดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยทีม speed จะมีแพ้แบบมึนๆบ้างนะครับ อันนี้คือ เรียกได้ว่าเป็นอีกทีมทางเลือกหนึ่งนะครับที่ โอกาสชนะเยอะมาก แต่ว่าประดับสถานะคุณต้องครบนะครับ เอามาดูของทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับพี่คิดเนี่ยสอง speed สองเคาน์เตอร์นะครับ เราใช้เกาะวอยชิลสองครั้งพร้อมกับประดับเดทนะครับ ใส่นี้จุดอ่อนบล็อกแล้วก็ตอบโต้อ๋อมีจุดอ่อนอันหนึ่งนี่มาก็ว่าออก skill
ต้องคุกเข่าต่อหน้าฉัน
น้องลินนะครับสอง speed สองเอ้ยหนึ่งเคาน์เตอร์หนึ่งเลือดนะครับเคาน์เตอร์อันเดียวพอเพราะว่าได้ buff จากโคอี้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ประดับเป็นเคาน์เตอร์เดทนะครับเคาน์เตอร์คู่กับเดทส่วน gem จะมีเคาน์เตอร์นะครับมี critical damage แล้วก็ gem จุดอ่อนนะครับน้องยอนนะครับสอง speed นะครับสองเลือดนะเป็นจุดอ่อนกับเอ่อฮินะ <laughs> เป็นจุดอ่อนกับประดับเอ่อช็อตนะฮะส่วนไอเนี่ยเป็นจุดอ่อนนะครับเป็นเอ่อความเสียหายการโจมตีแล้วก็ critical damage นะครับเป็นตัว damage ด้วยนะสำหรับน้องยอนของเราเออพิก้าเราแล้วครับยังเป็นสอง speed สองเลือด
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
นะฮะแล้วก็ critical damage กับ stun นะเราต้องมีสถานะทุกตัว แล้วก็การโจมตีความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ critical damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จุดอ่อนด้วย ส่วนน้องโคอี้ครับเออนางเอกของเราอย่างที่ดูของไปตอนแรกสองจุดอ่อนสองเลือดนะครับประดับเนี่ยควรจะมีเพิ่มเลือดด้วยนะครับเดี๋ยวเลือดไม่พอ แล้วก็เอ่อเป็นประดับช็อตนะครับเนี่ยเห็นไหมใส่บล็อกไปเมื่อกี้ติดบล็อกก็ช่วยได้เยอะนะครับลด damage ได้ตั้งครึ่งหนึ่งเวลาตัว buff ฝั่งตรงข้ามหมดแล้วเนี่ยโอกาสที่กล้ามันจะติดบล็อกเวลาใช้ skill ทะลุ buff มีเยอะพอสมควร ถือว่าเป็นประดับที่ควรค่าแก่การใส่ให้กับโคอี้มากๆ จุดอ่อนนะครับจุดอ่อนให้เต็มและ critical damage นะครับเพื่อ buff skill critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ของน้องนั่นเอง ส่วนสัตว์เลี้ยงเอาเป็นตัวนี้นะเพิ่มเลือดนะครับหรือจะเปลี่ยนก็ได้นะอันนี้คืออันนี้อะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเอ่อสำหรับทีมนี้เนี่ยที่ไม่ได้ถึกมากนักเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ใส่เพิ่มเลือดมาก็ยังโอเคอยู่นะครับอาจจะไปเพิ่ม damage ก็ได้นะเพราะว่าเราเราแบบอัพ passive ถึกมาแล้วนะครับ passive ก็ตามนี้นะครับนี่คือทีมไฮบริดทีมแรกนะครับที่ผมบิวจริงๆนะครับคือปกติคือทีมมันต้องมีตัว buff defense ถูกไหมครับสำหรับเป็นทีมถึกอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้คือทีมที่ไม่เหมือนกับทีม standard หรือว่าทีมมาตรฐานเก่าๆที่เราเคยทำมาเลยแม้แต่ทีมเดียวนะครับมันไม่ใช่ทีม speed ล้วนมันไม่ใช่ทีมถึกถึกที่เน้นแบบถึกแบบเอาตัว speed สี่ตัวแล้วเอาอีวานลงไปตัวหนึ่งก็กลายเป็นทีมถึกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วนะครับมันคือเอ่อตัวที่สร้างความแตกต่างและทำให้เราสามารถจัดทีมได้หลากหลายขึ้นนี่คือทีมเวทสถานะ นะครับ ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลก Seven Knights ทั้งเกาหลี แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกของเรา ที่ได้อะไรแบบนี้มานะครับ เพราะว่าเวทของเกาหลีจะเป็นเวท damage นะครับ สถานะก็มียอนฮีหลับอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าที่มันหนักหน่วงมากคือเป็นเอ่อ จะเป็นแบบติดหลับติด dead ของยอนฮีนะครับ เพราะว่ายอนฮีที่เกาหลีมันจะเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งนะตีสองเป้าติดหลับติด dead อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของเราเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยมันก็มีตัวใหม่ที่เข้ามาทำให้เกิดการสร้างทีมที่แปลกใหม่นะครับ ผมชอบมากกับน้องโคอี้นะครับ เก่งมากจริง ๆนะครับ แล้วก็ มันสุดยอดอะนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีตัวค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับ อย่างผมเนี่ย ตัว rare ค่อนข้างจะเยอะ ก็อาจจะเป็นทีมที่สร้างยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันคือความแปลกใหม่ซึ่งคุณใช้ได้นะครับ ถ้าคุณมีตัวใกล้เคียงกับผมนะครับ ยอนสัก สี่สิบ นะครับ เอ่อก้าสักสามหก สามแปด มายืนล่อนะครับ เอ่อลินสัก สี่สิบสอง อะไรเงี้ยผมว่าโอเคแล้วนะครับ อาจจะมีพี่คิดเนี่ยต้องเลเวลเยอะหน่อยกับโคอี้นะครับสองตัวก็น่าจะพอ ไปไหวนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ ก็อย่าลืมนะชอบยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้กับ แอดกล้องด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลย สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอลาไปก่อนพร้อมกับน้องแมวโคอี้นั่นเอง บ๊ายบาย